จริงๆผมต่อยมวยตั้งแต่เด็กนะฮะแล้วก็
ครับ
ตอนเด็กๆดีนะครับแล้วก็อยากจะให้ช่วยสนับสนุนให้ไปต่อย
ครับ
K1 ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมก็ดูเขาก็ก็ใช้ได้นะดูแข็งแรง <laughs> ก็อย่าเพิ่งใส่สิงเลย
จะไม่ค่อยมีใครรู้จักเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับเพราะนั้นก็คือทางญี่ปุ่นก็เพื่อที่จะ หาทุนนะครับการเดินทางการ ใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะมา
ค่ายบัญชาเมฆของบัวขาวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดนะครับก็เรียนเชิญเลยนะครับทางตัวแทนจากสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับ
โลกหรือว่าเดินทางไปชกนะครับหรือว่าเดินทางไปชมค่ายมวยอะไรต่างๆนะครับ
ธรรมของไทยนะครับให้เป็นมวยไทยไว้ให้อยู่ผู้คนไทยไปได้นานที่สุดนะครับการที่เรามีค่ายมวยการที่เราสร้างเด็กขึ้นมาเนี่ยเพื่อในอนาคตเราจะได้เห็นว่าไอ้นักมวยไทย
ชื่อบัญชาเมฆนะครับมันเป็นนามสกุลผมเองเลย
ใช่
นะครับแล้วก็เป็นค่ายมวยน้องใหม่ที่กำลังจะเติบโตขึ้นมา
อาจจะต่อไปในอนาคต3 ปี 4 ปีข้างหน้าก็อาจจะต่อยไม่ไหวแล้ว
ถ้าบัวขาวนะครับเจ้าตัวก็จะอยู่กับเรานะครับ ที่ สละเวลามาร่วมงานกับเราในวันนี้แล้วก็ฝากผลงานของบัวขาว